Wake me, not สวัสดีค่ะวันนี้นะคะต้นออกก็มาทํางานแล้วนะคะคือช่วงที่ไม่อยู่เนี่ยก็คือแบบว่าไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมานะคะก็ไม่รู้ว่าอย่างนี้อย่าง,งนางงั้นคืออะไร นะคะคด้านหลังนะคะจะเป็นโกดังนะคะเครื่องถอดยางนั่นเองนะคะลูกค้าคนไหนนะคะที่อยากได้เครื่องถอดยางดีๆไว้ใช้สักตัวนะคะก็อย่าลืมนะคะทักหา,าต้นอ้อได้เลยนะคะด้านหน้าของเรานะคะจะเป็นโกดังเออซึ่งมีความใหญ่มากโกดังใส่แมสหน่อยช่วงนี้ใส่แมสหน่อย Don't dreaming could not hold never Past it wake me, not dreaming. Past lives, could never hold me I'm Don't wake me, I'm not dreaming. Past lives could not never hold me down, lost love. It's straight away, it's finally found. Don't wake me, I'm not dreaming. Past lives could never hold me down, lost love. It's straight away, it's finally found. Don't wake me, I'm not dreaming. Past lives couldn't ever hold me. Down.